วันนี้เรามาเพิ่มพลังกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับช่อง Natchakorn Happy Life by Nurse นา คุณคือคนโชคดี คุณคือโชคดี นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินล้าน นี่เป็นความที่มนุษย์ใฝ่ฝันที่จะได้เงินมาใช้ในการจับจ่ายใช้สอยพื้นฐาน จับจ่ายใช้สอยในการดูแลสุขภาพดูแลตัวเอง ถึงแม้ว่าเงินเป็นปัจจัยในการแลกเปลี่ยน แต่สุขภาพต้องดีก่อน ถึงจะสามารถที่จะช่วยเหลือได้ เงินที่ได้มาถ้าร่างกายไม่ดี ต้องนอนทำงานอะไรไม่ได้ ทุพพลภาพ นั้นเป็นความที่ท่านโชคไม่ดีแล้ว พยาบาลตัวน้อยๆคนนี้ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อยากให้คุณคือคนโชคดี นอนหลับค่อยได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ได้เงินล้าน ทำงานสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จเป็นที่ชื่นชมยินดี ตื่นมาด้วยจิตใจที่เบิกบาน จิตใจอ่อนโยน เพื่อนร่วมงานที่ดี เพื่อนร่วมโลกที่ดี เจอแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ยุคโควิดมา ยุคไหนมาเราก็ผ่านไปด้วยดี ผ่านไปได้โดยง่ายดาย ผ่านไปได้แน่นอน ด้วยความร่วมมือของพวกเราทุกๆคน ปลุกขึ้นมา ตื่นขึ้นมา ร่วมมือร่วมใจกัน โลกจะได้สะอาดขึ้น โลกจะได้แลดูสะอาด แผ่นดินอุดมสมบูรณ์ ด้วยความร่วมมือร่วมใจ เพราะคุณคือคนที่โชคดีคนนั้น ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุข ร่างกายสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้หายเป็นปกติ มีชีวิตที่ยืนยาว อยู่ดูในโลกที่พัฒนาไปเรื่อยๆ ไม่มีหยุดยั้ง สิ่งต่างๆที่จะทำให้คนอายุยืนยาวได้ อุปสรรคต่างๆ ก็อย่าแผ่วพาน ขอให้ห่างไกลแบบจากชีวิตเราไป จากครอบครัว จากพี่น้องเราไป ให้พี่น้องเรามีแต่ความสุขความเจริญ มุ่งมา่ปรารถนาสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จ ใครที่ดูคลิปนี้ก็ให้สมหวังทุกประการ คิดอย่างคนรวย คุณก็จะรวย คิดอย่างคนจน คุณก็จะจน คิดอย่างคนเหลือเฟือ คุณก็จะเหลือเฟือ มีความสุขทุกๆวัน คือสิ่งที่มนุษย์ปรารถนา ตื่นมาด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสุข ในวันนั้นคุณจะโชคดี ถ้าวันนั้นตื่นเช้ามาคุณอารมณ์ดี ชีวิตจะดีทั้งวัน ชีวิตคุณจะต้องดีทั้งวัน ด้วยพลังจิตของคุณเอง เราสร้างพลังจิตของเราได้มาได้ เราต้องสั่งจิตเราได้ จิตที่เราอ่อนแอท้อถอยอย่าได้มาใกล้เรา เราจะต้องเพิ่มพลังใจให้มันสุดแข็งแกร่ง strong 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 and you what want you need which you have about everything you want or need. You want you to have a good luck in everything. นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสน มีเพื่อนร่วมงาน ลูกน้องที่ดี สุขภาพดีนำมาซึ่งเงินล้าน เพราะฉะนั้นทุกคนรักษาชีวิต แขนขาดขาขาด ก็ยังมีชีวิตอยู่ เพราะนั้นไม่อยากให้ทุกคนเป็นอย่างนั้น อยากให้ทุกคนสมบูรณ์ทั้งกายทั้งใจทั้งความโชคดี พร้อมพูนพร้อมพรั่ง ได้ชมคลิปนี้ก็ให้ท่านมีพลังใจ มีกำลังใจที่เข้มแข็ง โดยพยาบาลจะส่งพลังไปให้ท่าน ได้มีความสุขความเจริญ พบเจอแต่คนดีๆ มั่งมีสีสุข โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียดเบียน ยุคโควิดก็ให้แพ้ภัยมันไป อย่าได้มาแผ่วพาน ขอให้หมดจากโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำก็อย่าให้เกิด ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงทำอะไรก็ได้ ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรง คุณก็ไม่สามารถทำอะไรได้